พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ราคาหุ้นร่วงแรงตั้งแต่เปิดการซื้อขาย และมีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดบนกระดาน mai ในช่วงเช้าวันนี้ ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดลบแรงทันทีที่ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ ก่อนจะร่วงต่อลงไปแตะ สามบาทสามสิบสอง สตางค์ หรือติดลบไปมากกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังมีเซอร์ไพรส์ประกาศงบไตรมาสแรกของปีนี้พลิกเป็นขาดทุน เราลองพูดถึงหุ้นบริษัท MASTERKOOL International จำกัดมหาชน หรือว่า KOOL ทำธุรกิจจำหน่ายพัดลมไอเย็น พัดลมไอน้ำ และพัดลมอุตสาหกรรม ภายใต้แบรนด์ MASTERKOOL KOOL เข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai เมื่อเดือนกันยายนปี ห้าแปด ด้วยราคา ไอ พี โอ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ โดยปีแรกที่เข้าเทรด กำไรสุทธิลดลงเหลือเพียง แปด ล้านบาทเท่านั้น ก่อนที่จะพลิกกลับมาโตอย่างก้าวกระโดด ทำกำไรสุทธิได้ แปดสิบเจ็ด ล้านบาทในปี ห้าเก้า เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ราคาหุ้นเคยขึ้นไปทำไฮไว้สูงถึง แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ แต่ถ้าเทียบกับราคาบนกระดานในปัจจุบัน นับว่าราคาปรับตัวลงไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาเพียงแค่ หนึ่ง เดือนเศษเท่านั้น สาเหตุสำคัญมาจากผลการดำเนินงานไตรมาสแรกของปีนี้ ที่พลิกขาดทุนสุทธิกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท ผิดคาดจากนักวิเคราะห์ที่มองว่าจะพลิกกลับมามีกำไร หลังจากขาดทุนต่อเนื่องกันมา สอง ไตรมาสแล้ว KOOL ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุหลักที่ทำให้งบไตรมาสแรกขาดทุน เนื่องจากตลาดพัดลมชะลอตัว หลังสภาพอากาศในไตรมาสแรกไม่ร้อนจัดตามที่คาด และยังมีฝนสูงสุดในรอบ ห้า ปี ประเด็นที่น่าจับตาก็คือ โดยปกติแล้วช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงไฮซีซั่นของ KOOL ส่วนครึ่งปีหลังจะเป็นช่วงที่งบมักจะขาดทุน ดังนั้นเมื่อไตรมาสแรกขาดทุนจึงน่าจับตาว่าในช่วงที่เหลือของปี KOOL จะทำกำไรได้อย่างไร สัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกธนชาติ วิชนันทธรรมบำรุง มองว่าราคาหุ้น KOOL ที่ร่วงแรงจึงควรเลี่ยงเก็งกำไรหุ้น KOOL ออกไปก่อน